ใช่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Allmight คนเดิมเพิ่มเติมกลับมาแล้วนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับเดี๋ยวผมขอใส่แมสก่อนช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ช่วงนี้ก็ผมผอมหน่อยฮะ ไม่ค่อยได้กินนะ ไม่น่าค่อยอะไร <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตรถนะครับ 125S หัวเถิกนะครับผม แต่ คันนี้ก็โดนเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา ตามชมกันดีกว่าว่าจะมีอะไร ที่มันน่าสนใจมั้ง ไปเลื่อนไปเลย
ทำไมป๊าไม่เลื่อนเอง
เฮ้ยให้ดูโดยรวมก่อนดิ
อ๋อ
เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ทำไมรถมันเลี่ยมจังวะ
ก็รถใหม่ไง
เป็นไงทุกคนสีสดเปล่า นี่เห็นป่ะ วัยรุ่นโออิชิเห็นป่ะ รถจ้าง มา เอาจากตรงไหนก่อนดีวะ
ล้อไง
เอาล้อเหรอมาล้อตรงล้อก่อนก็ได้เพื่อนๆล้อตัวนี้เป็นล้อ two-tone ของฟาคอนนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 1.4 ขอบ 1.4 นะครับขึ้นใหม่เพิ่งขึ้นเลยสดๆร้อนๆเลยคู่นี้ รู้สึกว่า มันแพงกว่าพวก Lazada นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วรวมล้อรวมซี่ ก็ประมาณ890นะครับ ก็คือขึ้นล้อประมาณ300 บาท ก็ไปคำนวณเอาเองว่าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ ค่าขึ้นก็300ข้างละ150นะครับ มาส่วนยางก็ยาง Limited Edition นะครับยางที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนในโลกนะครับผม ยางตัวนี้คือยางหน้าผมใส่โคตรใหญ่เลยนะครับ2นี่ครับเพื่อนๆดูก่อน แม่งมองไม่เห็นวะ ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะนี่ เป็นไง ข้างหน้าผมใส่ 2.25 นะแม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ คือแบบว่าโอ้โหกระดึบกระดึบได้ทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางหลังกันเดี๋ยวเพื่อนๆดูยางหลัง คือแบบ ไม่เหมือนใครอ่ะเดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่ครับ ข้างหลังผมใส่ 2.50 เว้ย เป็นไงหน้าใหญ่กว่าหลังอีกอ่ะ <laughs> คือแบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ครับผมแล้วมาชุดข้างบนก็จะมีพวกชุดสีเบิกนะครับ ชุดสีสีน้ำเงินเบิกใหม่นะครับผม แต่ว่ามันไม่ใช่แท้หรอกแท้น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ใส่ของเทียมไปก่อนแต่ว่าไม่ได้เทียมแบบกระโหลกกระโหลกนะเทียมเกรด A รู้จักเปล่าเกรด A เกรด A B C D E F G N N I A เข้าใจป่ะ ประมาณเนี้ย ครับผมปอกแฮนด์ก็ ปอกแฮนด์เอดิเลชันชันชันอะไรชันชันไม่รู้อ่ะเนี่ยเห็นป่ะ โหเรเลชั่นเห็นป่ะ ไอตัวอุดตัวนี้อุด ลูกตุ้มลูกตุ้มลูกตุ้มล่องหนตัวเนี้ย ตุ่มไปแฮนด์ล่องหน สเต็ปใหม่นี่ครับ โคตรเท่มาดู ก็คือชุดสีคือใหม่หมดแหละทั้งคันเอาง่ายๆยกเว้นชุดเนี้ย แม่ไม่ได้หยิบมาให้ยกเว้นบางแต่นะเพื่อนๆแม่ไม่ได้หยิบมาให้ ไฟหน้าก็ไฟหน้าติดรถนะครับ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่มีตังค์นะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนแค่ไฟท้ายไปไฟท้ายโคตรใหม่ ไฟหน้า เดิมให้ความยาว ฝั่งนี้ก็เป็นประกับซิ่งนะครับ ประกับฝืดนะครับผมนี่ ประกับฝืดดูความลื่นดูความลื่นพวกมึงดูความลื่นเนี่ยลื่นปะลื่นปะ จริงๆไม่ใช่อย่างนี้หรอกเวลาขี่จริงๆโคตรแข็งเลย โคตรแข็งนะ ไปดูเรือนไม้ เรือนไม้นี่บลูทูธตัวนี้บลูทูธนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วเว้ยยกเว้นว่าพวกเนี้ยแม่งไม่ขึ้นเว้ยแต่ว่าไฟเลี้ยวไฟเกียร์อะไรพวกเนี้ยขึ้นหมด ส่วนไอ้ใบเกณฑ์น้ำมันต้องมาเปลี่ยนจุดซ่อมตรงนี้ครับ คือเสีย ครับเขาเรียกว่าเบาะสั่นเบาะสั่นรู้จักปะ ข้างหลังก็มีกันตก เดิม แม่งก็เดิมๆกันทั้งเดิมนะเดิมยันเครื่องเขาบอก
อืม
ไอ้ข้างหลังนี่ก็
แบตหมดแล้วนะ
ยังได้อยู่อันนี้ข้างหลังก็ อันนี้ก็เดิมอันนี้ก็เบิกใหม่ครับไม่เว้นตรงเนี้ย มันไม่ค่อยสวยผมเลยเน้นของเดิมอยู่ครับตรงเนี้ย ใช้ของเดิมดีกว่าแม่งเฟี้ยวดี ส่วนไอ้ตรงนี้ก็แท้เบิกนะครับ ตรงนี้แท้เบิกมานานแล้วล่ะ ส่วนตรงนี้ยังเป็นชิ้นเดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้เบิกนะครับ ถ้าเบิกก็ต้องเบิกของแท้เพราะว่าของแท้มันเฟี้ยวกว่านะฮะ โช้คหลังก็เป็นโช้คปลาวาฬนะครับ โช้คปลาวาฬนะครับเดี๋ยวอนาคตได้เปลี่ยนแน่นอน ผมเปลี่ยนอยู่แล้วแหละคันนี้เขาบอกสุด สุดกว่าปลาวาฬนี่เขาบอก แค่ตอนนี้ก็เกือบ 20,000 แล้ว กูทำไปได้ไงวะเฮีย นะครับผม ตัวนี้ เป็นระบบไม่ใช่ดัมไม่ใช่ดิสเบรกนะเพื่อนเนี่ยตัวเองหักหน้าเด็ก ตัวนี้จะไม่ใช่ระบบ ดิสเบรกนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นดัมเบรกนี่ โคตรลื่นปื๊ดอะขอบอกโคตรลื่นอะคือแบบว่า คือแบบไม่ต้องบิดอะแม่งลื่นไหลลื่นอะไหลลื่นอะ ไหลลื่นนะครับใช้คำว่าไหลลื่นนะครับ นี่ครับเห็นป่ะ นี่นะตัวเองมาดูนี่ นี่ครับไม่มีกระปุกน้ำมันนะครับไม่มีนะครับใช้เป็นนี่ครับ เป็นดำหน้านะครับ สภาพโดยรวมมันก็เดิมๆนะเว้ยเพื่อนๆเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมอยู่ไม่ได้ ทำอะไรเลยเครื่องเดิมคาบูเดิมเดิมๆหมดอะสกิดได้ไม่แรงหรอก110เอง นี่ครับสเตอร์เนี่ยเดิมจะสเตอร์อะ เดี๋ยวพวกมึงดูนี่ครับ ดูเหี้ย นี่ครับเพื่อนๆดูเดี๋ยวถ่ายตรงสเตอร์เพื่อนๆดูแม่งโคตรใหญ่เลยสเตอร์อะสเตอร์ใส่ไปเบอร์อะไรวะเนี่ย โอ้โหเว้ยสเตอร์ข้างหลังผมใส่เป็น34นะครับ ข้างหน้าผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะเลย คือผมไม่ได้แกะดูอะไรเลย เดี๋ยวรอวันอาทิตย์ก่อนเพราะว่า เอาง่ายรอเล่มก่อนนะรอเอกสาร
ไปคลิปได้แล้ว
โอน นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ผมยังไม่ไปไหนนะครับผมก็ยังทำอยู่แต่แค่ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่านั้นเอง และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ช่องผมนะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนเพื่อนๆ กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะว่าอัปเดตอีกทีนึงไป